ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นถ้ำนาคีนะคะ ก็ จากที่เรามาถึงปุ๊บเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้เรา ตรวจ เอ ที เค ที่หน้างานก่อนนะ วิธีการตรวจก็ก็เพิ่งเคยตรวจครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็จะต้องเอ่อตรวจ เอ ที เค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว ของ เอ่อ ก็ใครก็โชว์ paper นิดนึงนะคะ แต่หลักๆก็จะยึดเรื่องของ ผลฉีด เอ ที เอ ตัว test เอ ที เค เป็นหลักนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นที่ระบาดเขาก็เลยจะค่อนข้าง strict หน่อย แต่ว่าถ้ำยังไม่ปิดนะคะ ได้ยินเสียงไก่ขันค่ะพวกเราค่ะ นี่ก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำก่อนขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ต้นไม้ใหญ่ สูงประมาณนี้ ทางนี้จะเป็นบันได นิดนึงนะคะ ขึ้นไปตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ช่องช่องนิดนึงนะคะ เดินขึ้นไป มีกลุ่มเดินตามมา <laughs> แล้วก็มีกลุ่มเดินไปข้างหน้า นี่ก็จะบอกว่า ใกล้ถึงแล้วค่ะ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะว่ามีโอกาสได้ ถ้ำนาคีองค์ย่าแล้วค่ะ ขอเช็ดหน้ากล้องนะเป็น บันไดอย่างนี้เลยตรงนี้การจราจรติดขัดสักเล็กน้อย รอคิวจะขึ้นค่ะ ฮัลโหล มีคนเริ่มพัดแล้วค่ะ <laughs>
ร้อนค่ะ
ร้อน นี่จะเป็น ทางนู้นเรากำลังจะขึ้นไปบนนู้นบนนู้นบนนู้นนะคะ
เราไม่ถ่ายอะเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้เป็นรถ คนติดค่ะ เพราะว่าข้างบน ตรงนู้น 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 ตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนี้ยังไปไม่ถึงก็เลยต้อง wait a minute wait a minute ข้างข้างๆก็จะเป็นป่านะคะ เป็นป่า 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 โอเค เขาเดินแล้วค่ะ สาธุ อ่ะเดี๋ยวนะมุมนี้จะเป็นเศียรที่เก้านะคะทีนี้ก็จะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ ตึ๊ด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 ก็จะเห็นเศียรท่านนะคะตรงนี้พอเราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะลงอะไรลักษณะแบบนี้นะคะบันได ระวังลื่นค่ะตรงนี้จะเป็น มุดงานมุดใต้ถ้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นหัวเตาก็เหมือนเลย มาค่ะมาค่ะมาค่ะ <laughs> มาถึงแล้วค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดินมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ออกจากตรงใต้ตรงผาตรงนี้นะคะ ลืม น่ารักมากเลย <laughs> หัวเหอค่ะพวกเราค่ะ ไอ้ยะ ฮ่าใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะ ไป ตอนเมื่อกี้ เราผ่านหัวที่เก้ามาแล้วก็ตอนนี้เราก็จะ เตรียมจะเดินขึ้นไปเขาบอกว่าเป็นหัวที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คิวประมาณนี้คนมาวันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่อากาศก็ดีนะมีแดดแต่ว่า เอ่อก็ไม่ถึงกับร้อนมากเกินไปนะค่ะ ประมาณนี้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  มุมนี้เขาเอ่อบอกว่าเป็นเศียรที่หนึ่งนะคะก็จะเหมือนกับเศียรท่านแล้วก็หล่นหล่นลงมานะคะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้
อันนี้เสียงเสียงที่เจ็ดครับ
นี่ก็เป็น ทางเข้าที่มันจะแบบว่าแคบๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น เอ่อหัวที่สอง นี่ก็จะเป็นข้างในถ้ำ มีนายแบบเราเชิญมาจากอิตาลีนะคะ โอ้โหนายแบบเราทุ่มทุนสร้างมากหนักจริงๆนะคะ
เพื่อทุกคน
<laughs> เพื่อทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขาจะมาตีฆ้องกันเนาะนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทางเมื่อกี้ที่เดินมาเดินมานี่ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นจุดที่จะเป็น ถ้ำแล้วก็เขาก็จะมาไหว้พระกัน โทษค่ะขออนุญาตถ่ายรูปค่ะ อืม นมัสการท่านเลย ถึงแล้วค่ะ ผานาคีนะคะ จะให้ดูค่ะ อ๋อ สวยจริงๆนะ แล้วก็ตรงนู้นที่เห็นไกลๆก็จะเป็นแม่น้ำโขง ยาวไปเลย แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าจะเป็นหัวอีกหัวหนึ่งของท่านนะคะ ที่ไม่เห็นเนาะนะคะ โอเค ลมเย็นสบาย คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาเป็นที่ยิ่งค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มันก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาว ไกลๆนู่น นู่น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  ค่ะ ผานาคีภูลังกานะคะ ส่งวิวมาให้ดูกันค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ยังไม่ได้มาต้องลองนะคะอากาศดีมากๆเลย
น้องเอ็มน้องเอ็มจะโดดไหม
เขาจะถ่ายให้เหรอ
แม่จะถ่ายให้อะ ตรงเนี้ยสวย
เรียบร้อยแล้วค่ะพวกเราสำหรับทริป ของถ้ำนาคีนะคะ ก็ลุล่วงไปช่วงขาขึ้นก็ มีเดินชิวๆแป๊บนึงนะ แล้วก็เริ่มทางชันๆขึ้นไปถึงข้างบน บอกว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ต้องมาค่ะพวกเรานะ ก็มาเที่ยวด้วย แล้วก็มาสักการะนะสำหรับ เอ่อ องค์ย่านะ ถ้ำนาคี แล้วก็ขึ้นไปให้ถึงผานาคีนะคะ โค้ชเชื่อว่าขึ้นไปแล้วจะหายเหนื่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังจะมาเที่ยวก็ขอให้เตรียมตัวกันให้ดี ส่วนใครยังไม่มาก็วางแผนกัน ส่วนใครมาไม่ได้ก็อนุโมทนาบุญผ่านคลิปนี้มานะคะ แล้วเจอกับคลิปดีๆแบบนี้กับโค้ชได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
Yeah. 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 Yeah.